ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ Ice icepadie นะคะ ก็วันนี้นะคะจะทำคลิปที่ตื่นเต้นมากๆ คือไอเนี่ยรอคอยคลิปนี้มานานมากนะคะ
คือไอรอคอยตัวเองเลย
ไอรอคอยที่ทำคลิปนี้มานานจริงนะคะ คือการรวบรวม cushion ของแบรนด์ต่างๆ นั่นเองค่ะ โดยวันนี้นะคะเป็นการรวม cushion ของ high brand นะคะที่
เขาออกกันมาแบบโอ้โห ตบเท้าออกมากันแบบมากๆนะคะ ซึ่งไอ้ก็แบบอยากจะรีวิวมันนานแล้วนะคะ ก็สะสมค่ะ
อยากจะรู้สึกว่าแบบจะรีวิวทั้งทีเนี่ยอยากมีให้เยอะที่สุดเพื่อให้ทุกคนจะได้มี choice ในการไปเลือกซื้อไปเลือกหามานะคะว่าแบบเฮ้ยจะซื้อทั้งทีเนี่ยควรจะใช้แบรนด์อะไรดี ใช้เวลาสะสมนานมากนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าได้เวลาอันควรแล้วล่ะวันนี้ได้มารีวิวทั้งหมด 12 แบรนด์นะคะ และจริงๆไอ้เพิ่งรู้ตัวค่ะว่าจริงๆไอ้มี cushion แบบมากกว่า 12 แบรนด์อีกนะคือมันยังมีแบรนด์เกาหลีต่างๆนานาอีก วันนี้เนี่ยไอเน้นๆเป็นแบบ high brand เป็น counter brand นะคะมันจะไม่เชิงเป็นของเกาหลีมากค่ะจะเป็นแบบ high brand ที่เขาเพิ่งออกมาแบบล็อตหลังมานี้นะคะรีวิวไปถึง 3 อย่างด้วยกันคืออย่างแรกก็คือเป็นความฉ่ำวาว อย่างที่ 2 ก็เป็นระดับการปกปิด ข้อ 3 ก็คือการใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ คือไอไม่อยากเรียกว่าการคุมมันนะ เพราะว่าจริงๆแล้วอะคือ cushion มันไม่ได้เกิดมาเพื่อคุมมันอยู่แล้ว ในสภาพอากาศของประเทศไทยการใช้ชีวิตมันเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกัน เอาล่ะ เรามาเริ่มกันที่แบรนด์แรกเลยดีกว่าค่ะ เริ่มกันที่แบรนด์ BIOTHERM กันเลยนะคะนี่ก็เป็นที่ขึ้นชื่อลือชาของสกินแคร์นะ แบบว่า Life Plankton ซึ่งไอก็ชอบมากๆเหมือนกันนะคะ พอมันออกมาเป็น cushion ก็แบบเฮ้ยมันจะต้องเก๋มากแน่ๆซึ่งก็ไม่ผิดความคาดหมายนะคะ เพราะว่าข้างในของเขาเนี่ยก็มี Life Plankton ผสมไปด้วย เพราะฉะนั้น BIOTHERM นะคะก็จะมีความพิเศษมากๆในการช่วยบำรุงผิว เวลาเราทาลงไปบนผิวนะคะ ก็จะให้ความรู้สึกที่แบบเย็นๆฉ่ำๆแล้วก็เป็นการบำรุงผิวจริงๆอ่ะคือเป็น cushion ที่ทาแล้วรู้สึกเบาหน้าที่สุดนะคะ แต่ว่าด้วยความเบาของมันเนี่ยก็จะตามมาด้วยการที่ว่ามันไม่ค่อยจะปกปิดเท่าไหร่นะคะ จะให้ความฉ่ำวาวที่ค่อนข้างดีมากๆนะคะ คือแบบ
หน้าฉ่ำวาวดูสุขภาพดีมากๆ
แล้วก็พูดถึงเนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยนะคะ ก็จะค่อนข้างละมุนเป็นเนื้อสัมผัสที่บางมากๆเลยนะคะ มี SPF นะคะ เป็น SPF 23 PA บวกบวกค่ะ สีที่ใช้นะคะเป็นสี natural beige นั่นเองค่ะ คือถ้าเกิดว่าอ่านดูข้างหลังนะคะเขาจะเขียนเลยว่าเป็นแบบ
Full Hydration Color Care Inclusion คือเป็นแบบค่อนข้างที่จะเป็นการให้ความชุ่มชื้นกับผิว อันนี้เหมาะมากกับคนที่แบบมีผิวแห้งหรือว่าแบบอยู่ต่างประเทศที่มันแบบหนาวมากๆแล้วแบบหน้ามันต้องการความชุ่มชื้นมากๆ อันนี้คือแบบเหมาะกับความให้ความชุ่มชื้นมากๆนะคะ
ตัวที่ 2 กันบ้างนะคะของ ESTÉE LAUDER นั่นเองค่ะ เฮ้ยมันดีอ่ะ คือมันแบบมันโอเคมันรู้เรื่องมากเป็นหนึ่งในตัวที่ชอบนะคะ คือเฮ้ยมีสีสันให้เลือกเยอะมาก เข้าได้กับสีผิวทุกโทน
คือบางทีเนี่ย cushion มันจะมีปัญหาเรื่องแบบสีผิวแบบเฮ้ยไม่ค่อยเข้ากับผิวแต่คือว่า Estée เนี่ยเขาทำมาตอบโจทย์ได้ค่อนข้างดีคือมีตั้งแต่สีผิวขาวจนสีผิวคล้ำแล้วก็เข้ากับสีผิวคนไทยเราได้ดีซึ่งอันนี้นะคะเป็นเบอร์ที่ใช้ชื่อสีว่า 1W2 sand นะคะคือเป็นสีที่อมเหลืองๆหน่อยซึ่งมันโอเค
มันดีมากๆเลย คือมันปกปิดค่อนข้างดี ให้ความหนาค่อนข้างดี แล้วก็ไม่แห้งจนเกินไป แล้วก็ไม่ฉ่ำวาวจนเกินไป แต่ยังคงมีความฉ่ำวาวแบบ cushion อยู่นะ มันน่าจะทุกคนน่าจะชอบ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นคนที่ชอบความบางมากจนเกินไป ที่ต้องการความปกปิดหน่อย ไอ้ว่าแบบตัวเนี้ยคือใช่เลย
ใต้ตาหายไปกระจางหายไปหน้าเรียบเนียนสีผิวสม่ำเสมอคือแบบ เฮ้ย work จริงๆ
คือถ้าเกิดว่าใครเคยใช้รองพื้นของ Estée ค่ะเขาจะมีรุ่นแบบ double wear นะคือแบบหนักมากๆ ใช้ double wear เราไม่โอเคว่ามันแบบหนักหน้าจนเกินไปไอ้ว่าเนี่ยคือแบบทางออกเลยมันคือเหมือน double wear ที่แบบเอาไปละลายน้ำนิดนึงอะนึกออกปะคือยังให้ความปกปิดแบบนั้นอยู่ แต่ว่าแบบไม่หนาเตอะเท่าแล้วก็แบบทาลงผิวง่ายมากนะคะเขาก็มี SPF เหมือนกันเป็น SPF 50 PA บวกบวกบวกค่ะ
เนียบกริบมากอะคือแบบชอบเลยจริงๆนะคะ แต่ว่าก็ถ้าเกิดว่าถามว่าทาแป้งทับแล้วเป็นไงก็อาจจะทาสีอย่างเดียวเปล่าๆอาจจะสวยกว่านะคะ
ต่อไปอันนี้ไอ้ก็กรี๊ดมากอย่างเช่นกันนะคะนี่คือ Dior Snow คืออันนี้นี่แบบเฮ้ยเดินวนหลายรอบมากเลยกว่าจะซื้อเพราะมันแบบเฮ้ยถ้าเกิดถามราคานี้ค่อนข้างสูงนะ 2,800 อะคือแบบ
พอซื้อมาแล้วก็แบบไม่ผิดหวังนะคะ Dior Bloom Perfect
คืออันนี้เนี่ยมันดีในแง่ที่ว่าไม่ได้เป็นการปกปิดทาเนี่ยมันให้ผิวที่สวยมากๆคือผิวมันจะดีขึ้นโดยองค์รวมอะค่ะมันไม่ได้ปกปิดนะแต่มันทำให้ผิวดูดีขึ้นแล้วสีมันก็เข้ากับผิวได้แบบดีมากๆ
ไม่วอกไม่ลอยและทำให้ผิวดูดีขึ้นอะไม่รู้จะพูดยังไงอะคือมันแบบปกปิดน้อยมากเลยนะแต่ว่ามันทำให้ผิวดูดีขึ้นมากๆเลยเหมือนกันคือมันเป็นอะไรที่แบบอึ้งมากๆ
แล้วก็อันนี้เนี่ยสามารถทาแป้งบางๆทับได้โดยที่มันจะไม่เกาะเป็นก้อนไม่ตกเป็นคราบใช้ชีวิตทั้งวันในประเทศไทยของเราเนี่ยได้โดยที่แบบเอาอยู่มากๆคือเนื้อเหมาะเนื้อมันบางเบาแล้วมันก็ซึมเข้าผิวนะคะอันนี้สีที่ใช้เนี่ยเป็นสี 010 นะคะอันนี้เขาก็มี SPF ด้วยค่ะเป็น SPF 50 PA บวกบวกบวกนั่นเองนะคะต่อมานะคะ cushion ที่ตลับสวยที่สุดต้องยอมให้เขาจริงๆนะคะ YSL Yves Saint นั่นเองนะคะคือแบบเขาทำตลับมาได้สวยมากจริงๆมีเลอค่าที่สุดนะคะคือเป็นตลับสีดำมีกรอบสีทอง
เฮ้ยใช้ดูแบบเลอค่ามากๆนะคะสวยงามตามท้องเรื่องจริงๆมันจะค่อนข้างแห้งนะเป็น
ลงบนหน้าแล้วรู้สึกยังไงก็
cushion ที่ค่อนข้างแห้งจะไม่ได้แบบว่ามีความแบบฉ่ำวาวมากเหมือนแบบ cushion เกาหลีอะไรเงี้ยจะยังมีแบบความ matte
ปกปิดเนี่ยกลางๆปกปิดได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะถามถึงคุณภาพก็แบบคือดีดีดีในคุณภาพของเขานะคะ
คือได้คะแนนหนักมากไปตรงแพ็กเกจคือแบบพกแล้วแบบสวยสุดอะไรสุดนะคะคือแบบ คือสวยมากสวยมากจริงๆนะคะ
ตัวถัดมา Givenchy นะคะอันนี้ก็แบบเป็นที่กรีดกราดมากๆเพราะว่านางมาแปลกค่ะนางมาด้วยความเป็นแบบเฮ้ยเป็นสังกะสีแบบนี้นะคะแล้วก็แบบกดลงมาแล้วมันก็จะค่อยติดพับขึ้นมาคือปกติอันอื่นเนี่ยมันจะเป็นแบบฟองน้ำหมดเลยมีแค่ Givenchy นะคะที่เป็นแผ่นสังกะสีแบบนี้ซึ่งความสังกะสีเนี่ยถามว่าดีไหมก็คือได้ความเก๋แน่นอนล่ะแต่ว่าถ้าถามไอ้นะมันมีความเงือบนิดหน่อยอะคือบางทีเรากดลงไปอะมันไม่ได้ออกพร้อมกันทั้ง4รูนึกออกไหมคะมัน
มันยากอะคือแบบบางทีกดไปมันก็ออกรูใดรูนึงเป็นพิเศษแล้วบางทีมันก็แบบแผลกแปดขึ้นมาอาจจะแบบเลอะพับได้เลยนะคะก็คืออันนี้เป็นจุดที่แบบเฮ้ยคือมันเก๋จริงเนี่ยมันก็แบบพอใช้งานจริงๆมันก็แอบมีความแบบเอ้ยนิดนึงนะคะ
แต่ความเด็ดของ Givenchy อยู่ที่พัฟค่ะคือพูดเลยนะคะว่าเป็นพัฟที่นิ่มที่สุดในทุกๆ cushion คือพัฟนิ่มที่สุดคือพัฟนิ่มมากไม่รู้จะพูดไงดีอะ
ละมุนตุ้นมากๆคือมันนิ่มม
คือของ Givenchy เนี่ยพอทาลงผิวปุ๊บมันจะค่อนข้างขาวก่อน แต่ว่าพอขาวไปปุ๊บเนี่ยสักพักหนึ่งมันจะเหมือนกลืนเข้ากับผิวอะค่ะมันก็จะมีความเข้มขึ้น ไม่รู้ว่าเป็นข้อดีหรือข้อเสียนะ แต่เคยก็รู้สึกว่าเป็นข้อที่แบบเป็นสิ่งที่เราต้องความรู้จักกับมันอะคือไอ้นะคะอันนี้ไอใช้เบอร์ 3 เบอร์ Fresh Sand นะคะ พอใช้ไปตอนแรกจะขาวก่อนแล้วสักพักนึงมันก็จะค่อยๆ drop แล้วก็เข้ากับผิวของไอซ์เลยนะคะ
โดยส่วนตัวแล้วอะไอซ์เป็นคนที่ผิวค่อนข้างแห้งเหมาะสำหรับคนที่ผิวหน้ามันพอรู้สึกว่ามันคุมมันค่อนข้างดีเลยพอทาเป็นผิวนี่มันจะแบบค่อนข้าง matte อะค่ะก็คือคิดว่าคนที่มีผิวมันอะน่าจะชอบ
YSL กับ Givenchy อ่ะคนที่มีผิวมันนะคะ น่าจะชอบ 2 อันนี้ อีกหนึ่งตัวนะคะที่แบบเฮ้ยลองแล้วแบบเฮ้ยตื่นเต้นก็คืออันนี้เลยนะคะ เป็น Sephora Wonderful Cushion นะคะอันนี้เนี่ยก็แบบว่าเฮ้ยมันกิ๊บเก๋เกินราคาของมันนะคะ คืออันนี้คือแบบจะถามว่า high brand ไหมก็เป็นแบบ
เป็นก็ Sephora ค่ะก็คือเป็นแบรนด์ที่ก็ Sephora แต่ก็ไม่รู้มันก็ไม่ได้แบบ high ขนาดนั้นนะคะแต่พอลองปุ๊บก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเจ๋งมากเลยคือมันแบบว่าทาไปแล้วให้ความรู้สึกว่าเหมือนเป็นแป้งอะค่ะคือมันทาแล้วมันไม่รู้สึกเหนียวเหนอะหนะที่ผิวเลยคือมันแบบซึมเข้าไปในผิวดีมากแล้วก็แบบยึดติดกับผิวค่อนข้างแบบแนบเนียนเลยแล้วก็สีสันเนี่ยก็มีให้เลือกเยอะมากนะคะอย่างสีที่ใช้ก็คือเป็นสีเบอร์20มันจะมีสีแบบตั้งแต่อ่อนไปจนถึงเข้มเลยคือครบทุกเฉดสีแน่นอนอะไรก็ว่ามันเป็นสีที่เข้ากับผิวเราได้ง่ายอย่างอันนี้ก็คือทาแล้วแบบเป๊ะอะ
ทาแล้วผิวเนียนกริบอาจจะไม่ได้วาวมาก แต่ก็คือไม่ได้matte มากจนเกินไปเหมือนกันนะคะกลางๆ look แบบนวลๆเนียนๆเหมือนทาแป้งอะค่ะคืออันนี้แบบเฮ้ย work work จริงๆ work จริงๆ
ไม่ได้คิดว่าจะดีขนาดนี้แต่มันดีค่ะ
Sulwhasoo นะคะ อันนี้ก็เป็น cushion รุ่นเดอะอะเป็น cushion ที่แบบออกมานานแล้ว แล้วก็ยังคงอยู่แล้วเราก็ไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆนะคะ ก็เฮ้ยดี คือเป็น cushion เกาหลีในอุดมคติ หน้าฉ่ำวาว จะให้ look ที่ฉ่ำวาวมากเกาหลีมาก ปกปิดดีมาก ปกปิดดีฉ่ำวาวหน้าวิงนะคะ คือแบบเฮ้ยเป็น cushion เกาหลีที่แท้จริงอะ
กลิ่นของเขานี่คือจะเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ได้ไหมอะเป็นกลิ่นที่แบบดู oriental มากๆแต่สำหรับไอซ์นะคะรู้สึกว่า Sulwhasoo เนี่ยไม่เหมาะกับการลงแป้งทับเหมาะกับการแบบใช้เป็น cushion เกาหลีอะเหมาะกับการไปอยู่เมืองหนาวหรือว่าหน้าหนาวเลยนะให้มันแบบฉ่ำวาวไปอย่างนั้นแล้วมันจะวาวสวยมากแต่ถ้าเกิดว่าลงแป้งทับไอซ์รู้สึกว่ามันจะหนาแล้วก็จะหนักมากจนเกินไป
ไม่เหมาะกับการลงแป้งนั่นเองนะคะ cushion Sulwhasoo History of Whoo นั่นเองนะคะบางทีก็แบบเฮ้ยได้มานะคะเป็นอะไรที่ได้มาแล้วก็รู้สึกแบบเฮ้ยอันดับแรกเลยคือรู้สึกว่ามันแพงอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบแพงแล้วก็รู้สึกว่าจะไม่กล้าซื้อเองก็รู้สึกดีใจที่ได้มานะคะ แต่พอมาลองปุ๊บรู้สึกว่าแบบ
ถ้าใครต้องการจะลงทุนกับ cushion อันนี้มันน่าซื้อนะคะคุณคะ
คือมันดีมาก ไอพูดเลยว่ามันสามารถเอาอยู่ในประเทศไทยได้จริงๆ คือถ้าเกิดถามนะ มันจะมีความฉ่ำวาวแบบสาวเกาหลีอยู่ มันจะมีความวาว มันจะมีความผิวดี แต่มันจะไม่หนาแล้วก็ไม่หนักเท่ากับ Sulwhasoo เมื่อกี้นะคะ
เป็นผิวแล้วก็ยังมีความวาวแล้วก็เบาอะเราก็สามารถทาแป้งทับได้โดยที่มันจะไม่ทำให้หน้าเราแบบเป็นก้อนหรือไม่ดีอะค่ะมันจะค่อนข้างดีคือทาแล้วมันดีได้อะนั่นแหละ
รู้สึกว่าเป็น cushion อีกหนึ่งตัวที่มันแบบเฮ้ยแบบดีเหมือนกันแฮะนะคะ อันนี้ที่มีนะคะก็จะเป็นสีเบอร์ 23 นั่นเองค่ะ SPF 50บวก PA บวกบวกบวกนะคะ ต่อมาที่หนึ่งของโปรดของมันนะคะ ซึ่งไอแอบหยิบใช้มาบ่อยมาก หยิบมาใช้บ่อยที่สุดนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ Lancôme นั่นเองนะคะ cushion ตัวก่อนของเขาอะที่เป็นตัวแรกที่ออกมา ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ารุ่นใหม่ที่ออกมาเนี่ยเป็นรุ่น High Coverage คือแบบ ดีมาก
High coverage ของเขาเนี่ยคือไม่ได้ปกปิดหนามากจนเกินไปแต่ว่าให้การปกปิดที่ไอว่ากำลังดีอ่ะคือปกปิดได้ดีเลยแล้วก็ให้ผิวที่ยังคงมีความฉ่ำวาวแล้วก็แบบไม่แห้งจนเกินไปมีสีให้เลือกเยอะ
รู้สึกว่าใช้ได้ในประเทศไทยตอนนี้ที่อากาศร้อนมากนะคะ ก็คือสามารถใช้เดี่ยวๆก็ได้ หรือว่าจะใช้ทาแป้งทับแบบซับแป้งนิดหน่อยอะไรเงี้ยมันก็จะแบบไม่ทำให้ crack ไม่ทำให้หนาจนเกินไปนะคะ ก็ไอว่าเป็นอะไรที่แบบไม่หนามากจนเกินไป แล้วก็ไม่บางมากจนเกินไปเป็นเนื้อที่แบบกำลังดีอะค่ะ แนะนำจริงๆ ต่อมานะคะที่ยี่ห้อ Clinique กันบ้างนะคะ แบรนด์นี้เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่โดดเด่นเรื่องสกินแคร์นะคะ ซึ่ง cushion ของเขาก็ทำมาได้แบบสมน้ำสมเนื้อ
คือดีรอบด้านอะไม่รู้จะพูดยังไงนะคะคือสีสันดีเนื้อสัมผัสดีไม่วาวจนเกินไปไม่มันจนเกินไปเป็นเนื้อที่แบบ
ไม่ได้มีความสุดทางด้านใดด้านหนึ่งนึกออกมาเป็น cushion กลางๆ คือไม่ได้แห้งเกินไป ไม่ได้มันเกินไป ไม่ได้อะไรเกินไป คือทุกอย่างเป็นอะไรที่แบบกลางๆ คือทำมา safe safe ถ้าเกิดว่าใครต้องการอะไรที่แบบ safe safe แบบ play safe
ฉันไม่รู้ว่าฉันต้องการหน้าเราหรือเปล่าฉันไม่รู้ฉันต้องการหน้าแห้งหรือเปล่าคืออันเนี้ยคือกลางๆคือเป็นอะไรที่แบบกลางๆอะ
อีกหนึ่งอันนะคะก็คือ LANEIGE BB Cushion นั่นเองค่ะ อันนี้เนี่ยต้องให้ความเก่าของเขาจริงๆนะ เพราะว่าเขาทำมาเป็นแบรนด์แรกๆเลย แล้วก็ยังคงยืนหยัดอยู่ในจิตใจของไอได้จนถึงทุกวันนี้ ไม่ว่าจะแบบเจออย่างอื่นมาก็ยังเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่คงอยู่ในใจนะคะ เพราะว่ามันก็แบบเฮ้ยมันก็ดีอ่ะ มันก็มีความเป็นเกาหลี มันก็ทาแล้วก็หน้าวาว แล้วก็มีความปกปิดดี หน้าฉ่ำ หน้าดูดี สุขภาพดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เนื้อไม่หนาเกินไป ไม่หนักเกินไป ไม่เบาเกินไป
สามารถใช้แป้งแตะๆได้นะคะโดยที่ไม่เป็นคราบ
ไอใช้เป็นเบอร์ 21 natural beige นั่นเองนะคะ
ต้องให้ความเก่าเขาอะเพราะว่ามันแบบนะมีแบรนด์ออกมาใหม่ตั้งเยอะแต่มันก็ยังคงมันก็ยังได้อยู่นะไอว่าค่ะ
อ๋อ
Laneige เนี่ยเขาจะมีหลายรุ่น มันจะมีเป็นรุ่นที่แบบว่ารุ่นคุมมันรุ่น whitening รุ่นนู่นนี่นะคะไอลองมาแล้วไอรู้สึกว่าไอชอบรุ่นธรรมดาที่สุดคือถ้าเป็นรุ่น oil control อะผิวของไอใช้ปุ๊บมันจะแบบแห้งแบบเป็นไม่งามอะเป็นแบบไม่ดีอะแต่คือถ้าใช้รุ่นปกติอะคือไอชอบเลยคือต้องเป็นรุ่นปกติเท่านั้นถ้าเป็นรุ่น oil control คือไอไม่ชอบนะคะต้องเป็นรุ่นธรรมดา
ต่อมาอันสุดท้ายท้ายสุดนะคะ คือของ Shu Uemura นั่นเองค่ะนี่นะคะคืออันที่อยู่บนหน้าตอนนี้นะคะ ก็อันนี้เนี่ยคือดีงามตามท้องเรื่องดีอ่ะอันนี้ก็คือมีจุดเด่นที่พัฟเหมือนกันนะคะพัฟของเขาจะไม่เหมือนใครเพราะพัฟของเขาเนี่ยจะเป็นพัฟแบบเหมือนว่าเป็นกำมะหยี่มันจะแบบนุ่มละมุนมากๆนะคะแล้วก็ให้การปกปิดแบบ full coverage คือ full มากๆนะคะ คือปกปิดที่สุดในทุกๆตัวนะคะ แบบปกปิดมากๆ สีค่อนข้างเข้ากับผิวคนเอเชีย อย่างสีเทใช้นะคะ เป็นสีที่ชื่อว่า medium light beige นะคะ เป็นสีที่ออกไปทางโทนเหลืองหน่อย ซึ่งอันนี้เนี่ยเข้ากับหน้าที่สุดแล้ว คือบางอันเนี่ยลอยบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่นี่คือแบบเป็นสีที่แบบเข้ากับหน้าที่สุดแล้ว แล้วก็แบบสีสวยอยู่บนหน้าแล้วสวย
ปิดปกปิดเนียนมากคือเนียนมากจริงๆอ่ะแบบเนียนมากนะคะแล้วก็ความรู้สึกตอนใช้พัฟดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็โอเคเลย
แต่อันนี้เนี่ยจะไม่ได้ค่อยฉ่ำวาวมาก จะออกไปทางแนวค่อนข้างแห้งแล้วก็matte ๆซะมากกว่า และรู้สึกว่าอันนี้เนี่ยไม่ค่อยเหมาะกับการลงแป้งทับนะ เพราะว่ามันจะทำให้ดูหนาจนเกินไป เพราะว่าด้วยตัวของมันเนี่ยก็แบบปกปิดค่อนข้างดีอยู่แล้วอะไม่ควรจะลงแป้งเพิ่ม ไม่งั้นมันจะแบบ
หนาแบบเค้กจนเกินไปนะคะก็รู้สึกว่าแบบใช้มาเดียวๆดีแล้วนะคะ
แล้วนี่นะคะก็คือ cushion ทั้งหมดที่มีแล้วก็ใช้แล้วก็มารีวิวให้ดูกันนะคะ คืออาจจะแบบ รีวิวครบถ้วนบ้างขาดเกินไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็แบบต้องขอโทษมาด้วยนะคะ เดี๋ยวไอจะมาจัดหมวดหมู่ให้ดีกว่าว่าแบบเฮ้ยอันนี้มันโดดเด่นทางด้านนี้ อันนี้โดดเด่นทางด้านนี้ อันนี้มันดีงามโงดีงามนะคะเดี๋ยวจะจัดหมวดหมู่ให้แบบง่ายๆเผื่อว่าใครที่แบบมีสภาพผิวแบบไหนเนี่ยจะได้ลองไปเลือกซื้อกันดูได้นะคะ อย่างแรกเลยคือ Best of Ice ก่อนเป็นสิ่งที่ชอบที่สุด 5 อันนะคะ ขอให้ 5 ละกัน
คือไม่งั้นเลือกไม่ได้จริงๆขอที่ชอบมากที่สุด 5 อัน คือไม่ใช่ว่าที่เหลือไม่ชอบนะ แต่ว่าที่ชอบที่สุดอะขอเลือก 5 อัน
อย่างแรกก็คือ Estée Lauder นั่นเองค่ะ Dior Snow Lancome History of Whoo นะคะแล้วก็ Sephora ค่ะ ทั้ง 5 นี้นะคะที่ชอบแล้วก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบถูกจริตกับไอคือ
ความหนักความเบาความฉ่ำวาวเนี่ยเป็นอะไรที่แบบกำลังดีและถูกจริตกับไอซ์คือเป็น 5 อันที่แบบไอชอบที่สุดแล้วก็หยิบมาใช้บ่อยที่สุดแล้วก็ถ้าเกิดว่าสำหรับผิวแบบไอนะไอก็จะแนะนำอันนี้คือไอเนี่ยเป็นคนที่ผิวธรรมดาผสมค่อนข้างไปทางแห้งถ้าเกิดให้เลือกนะคะคือไม่ได้มันเลยไม่ได้มีความใกล้เคียงกับมันแต่ก็คือนั่นแหละอันนี้คือ5อันที่รู้สึกว่าแบบเคยใช้แล้วมันเหมาะกับไอซ์แล้วก็รู้สึกว่าเหมาะกับสภาพอากาศบ้านเราในตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดถามว่าอะไรดีก็ 5 อันนี้แหละคือไม่สามารถจัดระเบียบได้ว่าอะไรคือแบบ 1 2 3 4 5เพราะรู้สึกว่าแบบมันก็มีข้อดีข้อเสียแบบแตกต่างกันออกไปอะ
อันไหนที่ให้ลุคแบบผิวๆ ดูแบบงานผิว ดูแบบไม่ได้ปกปิด ดูแบบเฮ้ยผิวดีด้วยธรรมชาติมากที่สุดนะคะ BIOTHERM แล้วก็ Dior Snow ค่ะ ส่วนถ้าเกิดว่าใครต้องการการปกปิดแบบให้มันเนี้ยบกริบแบบ
กริบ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 คือให้ทุกอย่างแบบหายไปเลยนะคะ ก็จะต้องเป็น
Shu Uemura Estée Lauder Lancome และก็ Sulwhasoo ค่ะ ส่วนถ้าใครรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ฉันต้องการความสวยตอนระดับเวลาทานะคะ คือแบบอะไรที่แบบ packaging คือสิ่งสำคัญมากสำหรับเรา
สำหรับไอนะคะคือ packaging สำคัญอันดับต้นๆเลยนะคะ ก็ต้องเป็นแบรนด์นี้ค่ะ
YSL ว้าวชนะ
ใช้แล้วสวยมากนะคะ
Givenchy History of Whoo
มีจักรพรรดินีมาเองเลยทีเดียวนะคะ
และถ้าเกิดถามเรื่องสีสันนะคะว่าแบรนด์ไหนมีสีสันที่เลือกมากที่สุดไอว่าก็ต้องเป็น Sephora Shu Uemura Estée Lauder นั่นเองค่ะ โอเค แล้วนี่ก็เป็น cushion แบรนด์ต่างๆที่เอามารีวิวให้ดูกันในวันนี้ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่กำลังสนใจอยากจะหาซื้อ cushion นะคะ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ไอชอบไอรู้สึกว่าดีไอใช้แล้ว happy เนี่ยก็อาจจะไม่ได้หมายว่าทุกคนจะใช้แล้ว happy นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อยากขอให้ทุกคนเนี่ยไปลองเนื้อกันเองไปลองสัมผัสกันที่เคาน์เตอร์ดูนะคะ เพราะว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันมีแบบข้อดีข้อเสียแบบแตกต่างกันไปจริงๆ คือทุกแบรนด์เนี่ยมีข้อดีของตัวเองหมดเลยนะคะอยู่ที่ว่าเราหรือว่าคุณไอซ์หรือว่าใครนะคะ จะชอบตรงไหนแล้วก็อยากได้ความดีงามของมันตรงไหนนะคะ ก็ไปลองดูแล้วกันนะคะ ว่าจะชอบอันไหนกันบ้างแต่วันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความคิดเห็นแล้วก็เป็นหนึ่งไอเดียแล้วกันนะคะว่าไอใช้รู้สึกไงก็เอามาแชร์กัน หวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอนี้กันนะคะ ถ้าเกิดชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่เดี๋ยวหน้าวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย